ตรงนี้เลยพี่ไม่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไม่เลซอสดีกว่า
ตรงนี้ตรงนี้
เมืองเล็กๆน่ารัก
ทำไมได้เป็นรีสอร์ท รีสอร์ทก็รีสอร์ทและรีสอร์ทก็รีสอร์ท
แต่เอกยังไม่สลับมาจอพับจีเลยนะ
ไปไป อืมไม่เป็นไรไม่มีใครโดดผมโดดแล้ว
รีซอร์ทรีสอร์ทไอ้พวกง่อย
เอ้า
แล้วไงวะ
อ่านยังไงรีสอร์ทวะ
ก็รีซอสไงก็ถูกแล้ว
รีสอร์ท
รีซอส
โอ้ยเมย์
เอ๊ะเอาเลย
ไอ้พวกตกอังกาบรี อังกาเล่
อะไร
เอ้ยพี่อย่าเมา
อังกฤษ
พี่อย่าเมา
เอ้า
เออนั่นแหละ
ลงดิผมไม่เกี่ยว
กูลงไกลขนาดนี้มันยังมีคนลงกับกูอีกเหรอเนี่ย ไอ้เหี้ย
มีแม่งใจตรง
<laughs> ไม่ควรคนเปิด stream ดูกูด้วย
กูเองแหละ
แม่งใส่ใจตรงกัน
ลงเลยมีคนที่เห็นสอง
เชื่อ สวัสดีครับคนเข้ามาดูใหม่หนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยว่ะหนึ่งถ้วย
สาม สี่ สี่
หลายที่เลยหลายที่หลายที่
สี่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 ที่
สี่ห้าห้า หกไอ้เหี้ยเอ้ยมันลงเยอะจังวะ
ชิบหายแล้ว
นั่นน่ะสิ นั่นแหละประเด็นทำไมลงเยอะจัง
จริง
ที่หาแล้วไม่มีกระเป๋าไม่มีของไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำไมกูลอยวะเฮ้ยหมีบินได้หมีลอยได้
เฮ้ยใครมันยิงใครอ่ะ
ไม่รู้มึงวิ่งก่อนละ
ข้างนอกมีข้างนอกมีข้างนอกเพียบเลย ข้างนอกฝั่งเนี้ย ที่มาร์กอ่ะ
<laughs> อ่า
อุ้ยห้องน้ำสวยจัง
โอ้ห้องน้ำสวยยิงกันแล้ว
โอ้โห โอ้โหห้องน้ำสวยใช่ ผมรู้
แต่โมเดลห้องน้ำสวยจริง เห็นเงาตัวเองด้วย
มัน
<laughs> กูไปละนัดเดียวพอ งงอะดิเป็นอะไรตายหรือเปล่าครับพี่
โอ้ยผมไม่มี scope เฉยๆนะผมรัดไอตัวที่มันลงอยู่ข้างนอกไม่ได้อ่ะ
ไอ้เหี้ย อย่างตึงอะอย่างตึงอะไอ้เฮียผมเฮียผมเอง
กูอย่างชอบเลย พี่นิวห้องน้ำสวยจังเพียเขายิงกันอยู่มาห้องน้ำสวยอะไร
แปะเดียวหลับเลยแปะเดียวหลับเลยน้องเป็นไรล่ะจ๊ะง่วงนอนเหรอ
ใช่ครับผมง่วงมาก ส่งเคราะห์ผมที ทำไมกูเจอ ลูดหมดแม็กไม่ตาย
ข้างล่างข้างล่างยังมีอยู่ยังมีคนอยู่ อุ๊ยอุ๊ยนัดเดียวนัดเดียวอีกแล้วอ่ะ
อืมไม่มีกระสุน
เชี่ยคุณภาพแม่ง720ไม่มี60เฟรม
โทษทีได้แค่นี้แหละคอมกูไหวแค่นี้น้องชายไม่หรอกเป็นที่เน็ตนี่แหละเน็ตไหวแค่นี้
แค่นี้ก็ตึงแล้วเฮีย
จะบอกว่าถ้าจะเอามากกว่านี้แต่ดีเลย1 นาทีนะเว้ยได้ปะล่ะ
ไอ้เฮียอย่าอย่างนั้นอะ
<laughs>
แม่งโคตรแบบไอ้เฮียแค่นี้ก็ดีเลยจะตายแล้วอะ
เออได้แค่นี้แหละตอนนี้โทษทีนะ อยากให้มากกว่านี้ได้อยู่หรอกแต่มันได้แค่นี้ เฮ้ยอาวุธด้ามไม้ <laughs> ไม่เอาเฮีย
And I hate
ทำไมปื้มมันลงไกลจังวะ
ไม่ผมลงข้างตรงนั้นเลยพี่แต่ผมวิ่งมาตรงนี้แทนเพราะว่าข้างหน้าผมมีคนอยู่สามคนอ่ะ
SL
เนี่ยสามคนนั่นน่ะกลายเป็นของกู
แล้วผมไม่
และ
แล้ว
อุ้ยทำไมโรงแรมน่า
แล้วผมไม่มีปืนสักกระบอกอะพี่ผมก็เลยวิ่งมานี่เลย
จริง หมัดสาวหน้ามันดี
<laughs> ไม่รู้ซะแล้วว่าหยิบอะไรได้กูก็ใช้หมดแหละตอนเนี้ย
ก็เรียกว่าเอาตัวรอด ไม่มีอะไรให้ผมใช้พี่ไม่มีมีดด้วย
มึงรู้ว่าเกาะสองไว้ไล่ฟันยังทำมาแล้วเลย <laughs> มือเปล่าแล้วเลยเอาเกาะสองถือไว้อะ
น่ากลัว
แน่นอนชัยชนะนะอยู่ที่คนเล่นเว้ย
เชี่ย
จริง
อย่างคมอะพี่ผม
เหี้ย
แน่นอน
ทำไมเสียงปี้มันอยู่เหมือนอยู่ไกลจังวะ
เมื่อวานเล่นกันอย่างนานชนะอยู่สามเกมอะไร
เออแต่ก็ชนะนะเว้ย เป็นไง
เชื่อไป
หมดโควต้าชนะแล้ว
เราจะนับครั้งที่แพ้ทำไมวะนี่มันเรานับได้แค่ครั้งที่ชนะก็เก่งแล้วอะเฮ้ย ป่าอย่างดีเฮีย่
นี ผมคาดหวังอะไรอยู่วะเนี่ย
กูได้มิวแทนแล้วมีคาเก้าแปดอยู่ตรงเนี้ย
ผมได้แล้ว
โอ้ย
เฮ้ยผมไม่เอาหรอก
หมอ อ่ะ
วิชุดหมอ สวัสดีค่ะคุณหมอมาเลยค่ะ
เฮ้ยพี่ผมเฮ้ยพี่ผมเจอพี่ผมเจอ
กู
เจอเหี้ยอะไร
เจอเจอเจอคน ชื่อโม
ยิงดิ
อ๋อ
เอายิงเลยเหรอโอเค อุ้ยเชี่ยอะไรวะ อย่าเล่นกันเหลือเกิน
<laughs> ไหนเช็คในบ้านดิมันหมดหรือยังวะ
เลยนอกเต็มไปหมดไอ้เหี้ย
รู้สึกมันตายมันน้อยเกินตามจำนวนที่เห็นตอนโดดลงมานะ
มันวิ่งหนีไปหมดแล้วไงคุณมันวิ่งออกไปแล้ว
เฮ้ยมันยำเกรงพวกเราอะ
ตอนโดด ตอนโดดเห็นอยู่ประมาณ
เจอ
หกห้าห้าหกคน
มันวิ่งหนีออกไปเว้ยเห็นตรงที่พี่
โอ้
mark ปะมันวิ่งหนีไปทางนู้นหมดเลย
โอ้พี่โม มอต้าพี่เอาว่า
<laughs> หมอตา
ไม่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 เอาไปไกลๆไปเลย
นี่อยู่ในรีสอร์ท
ยีซ่า
รีซ็อก
นั่นข้าวผัด แบบอิตาเลีย เก็บความรู้เล็กๆนะครับริซอตโต้คือข้าวผัดอิตาลีนะครับผม
อืม
โอเคครับ
จะเป็นข้าวผัดแฉะ
จะว่าไป M24 ไม่เจอเลยนี่
สรุปคือ อืม
เออเออเออพี่ก็ยังไม่เจอเหมือนกัน
พี่บัวขาวคนอิตาลีใช่ไหม
M24
ฮะ
ใช่
บัวขาวคนอิตาลีใช่ไหม
อ๋อ
อืมใช่ใช่บัวขาวมีคนอิตาลี มึงไม่รู้เหรอก่อนที่เขาจะขึ้นชกมวยอ่ะเขาจะแบบ ทำโพสท่ามามาเมีย
อ่า
รายวันเหรอ
ใช่ ก่อนที่
ไอ้เหี้ยกูด้วยคนอิตาลีนี่กูเครียดเลยได้ยินแบบนี้
ไล่ไล่แมลง
สรุปมึงเป็นคนที่ไหนกันเนี่ยปี้
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอันนี้กูพูดจริงๆกูเป็นลูกครึ่งอิตาลีเนี่ยอันนี้สาระเลย
พี่รู้ไหมเมื่อกี้
เฮ้ยก่อนสาระไอคนดำบอกกูว่ามึงเป็นลูกครึ่งฝรั่งเศส
ไม่เชื่อ
ไอ้เหี้ยนั่นหลอกมึงมึงโดนหลอกแล้วไอ้เหี้ยมึงเชื่อคนดำเหรอวะ
<laughs> เชื่อ
เอา
บางอย่างก็เชื่อ
<chuckles>
พี่ไม่ใช่ลูกครึ่งจีนนะ
ได้
เอ้า
ไม่ลูกครึ่งจีนนั่นมันพี่แบงค์
ไอ้เหี้ยเอ้ยผมไม่ พี่แบงค์ลูกครึ่งจีน
เออ
ผมแล้วลูกครึ่งอิตาลีโดนพี่แบงค์หลอกแล้วไอ้เหี้ยดำอ่ะ
ไม่รู้เนาะ แม่งจีนดำนะ
มันบอกว่ามึงฝรั่งเศสภูเก็ตไอ้เหี้ย
พี่บัวขาวเป็นคนจีนพี่
จริงเหรอ
ไม่รู้ว่าคนนั้นเป็นจีนปลอมมาก
ไม่ไม่พี่บัวขาวเป็นคนจีนพี่
มันจำไม่ได้มันไม่คุยกับกูตั้ง2
บัวขาวเป็นคนจีน
ปีเมื่อกี้มันจำได้ไหมล่ะ
คิด
น่าจะจำผิดมากกว่าเนี่ย
ปี้มันบอกกูว่ามันบอกไอ้แบงค์มันบอกกูว่ามึงอ่ะเป็นลูกครึ่งฝรั่งเศสภูเก็ตอ่ะ
ไม่บัวขาวเป็นคนจีน
ไอ้เหี้ยโดนละมึงโดนละมึงโดนละมึงโดนละ
ใครเขายิงอะไรวะเฮ้ย
ไอ้ปืนมายิง
ไอ้เหี้ยกูบอกเลยถ้ากูพูดชื่อกูคือยังไงก็อิตาลีอะไม่มีทางฝรั่งเศสอะ
เดี๋ยว
โอ้โหพูดดีมา
ไม่ใช่เยอรมันเหรอพี่
คุณลบลิวเซซิโร่ลบบอกว่าดีครับปี้ดีครับผมโทษดีฮะดูช้าๆไปขอเปลี่ยนเน็ตแป๊บนึง เน็ตมาอีกแล้ว
<chuckles>
อาจจะ stream หลุดนิดนึงครับขอเปลี่ยนเน็ตก่อน
อ้าวสรุปลีโอนาร์โดดาวินชีเขาไม่ใช่คนสเปนเหรอ
ไข่วะดิโอดันโด
เขาเป็นคนจีน
อืม
เขาตีปิงปองอ่ะ
ตัวดำๆหน่อย
ไอ้เขาตีวิงบองด้วยอะ
อืม อืมมีครั้งหนึ่งเขาเคยมาปิงปองโชว์อยู่ประเทศไทยอ่ะ
ไข่วะ
โอ้โหย้
โอ ย
ต้องไปดูบ้างละ
โรนัลโดเหรอ
อืมโรนัลโด ดิคาปิโอ
โอ้โหปิงปิง
แล้วโดนัลด์ทรัมป์เขาเคยมาเตะบอลที่ไทยไหม
ปิง 50
จริงด้วยไหมครับที่บัวขาวนั่งเล่นป๊อกแดงอยู่บ้านคุณยายอ่ะ
อันนี้เรื่องจริงนะอันนี้ fact นะครับ
<laughs>
พี่โมผมสงสัยว่า
ว่า
ถังน้ำมันพวกนี้มันระเบิดได้ปะวะ
เฮ้ยอันนี้คอกม้า
ได้
เฮ้ยกูต้องออกเกมเข้าใหม่เห
ระเบิดได้
ไม่รู้
รอชิบหายละ
ขี้โม้ว่ะ
ขอลาแป๊บนะครับขอเข้าเกมใหม่แป๊บนึงเมื่อกี้เป็นเน็ตมา
ไปเชื่อ
หากใครที่ดูอยู่
เออพี่
ลาแป๊บ
ใครเห็นติ๊กอยู่ลูกซองไว้ให้หน่อยได้ไหม
เห็นอะไรนะ
กระสุนลูกซอง
เอ๊ะไม่เจอปืน
กระสุนลูกซอง
เทียบโคตรภูมิใจเลยว่ะกูเป็นคนเดียวที่ดู stream
เดี๋ยวมันก็มีเยอะขึ้นไงก็ค่อยๆขยับไปเพิ่งเริ่มเอง
สีเขียว
โถน้องชาย
เออ พี่เขาเพิ่งเริ่มต่อแถวเองพี่
กูเพิ่งตั้งแถวใหม่ใครจะ stream ปัญญาอ่อนเท่ากูวะโอ้ยเยอะแยะไอ้เหี้ย
เออ
เฮ้ย
ก็คนที่นั่งเล่นเกมอยู่กับพี่นี่แหละ
<laughs> ใครมันจะเหมือนกูวะไอ้เหี้ยแม่งเสียงเหมือนพี่เอกสันดานเหมือนลุงไนท์อ่ะ
เอ้ย
<laughs> อ่ะไม่เชื่อไม่เชื่อ
เออคนเงียบ
เออ
เออเอานะสวัสดีครับน้องปี้ครับ
เฮ้ยสวัสดีครับ
น้องปี้มันดูช่องพี่หรือเปล่าเนี่ยนี่ผิดที่หรือเปล่า
เฮ้ย ดู ดูดิครับดูดิครับผมติดตามพี่เลยนะเนี่ย
พี่เอกเล่นพับจีด้วยเหรอคะเนี่ย
ครับ
เอ้ยกูเชื่อแล้วว่ะเสียงไม่เหมือนพี่เอกเนี่ยสัปดาห์ไม่เหมือนลุงไหม
<laughs> เห็นไหม
มันแบ่งของบางส่วนยังไงนะพี่
การผสมผสานระหว่างความ
โอ้ที่ขวา
สมบูรณ์แบบและสมบูรณ์แบบมันคือแบบว่าระดับขั้นกว่าของความ
ฮะ
วงมาวงมาโอ้โห
สมบูรณ์แบบ
โอช่างแม่ง
คอนโทรลที่ขวา
อ๋อโอเค
เข้าเกมเลย
คอนโทรลซ้าย อ่าพี่กูตัดการเชื่อมต่อตัวเองไปแล้ว
เฮ้ย
เจอคนเหรอโม
ไม่เหมือนจะหูฝาด
ทำไมฉันเข้าเกมไม่ได้กันนะ เข้าใหม่
ของพี่เอ็กจูนแบน
ไม่ได้โดนแบนเมื่อกี้ เออไอ้นี่อยู่
โดน โดน YouTube แบน
โห
ไม่ได้โดน
โมวงอยู่ วงอยู่โคตรไกล
เดี๋ยวก็โดน
ไอ้เหี้ยโอยู่หัวใจได้หารถเลย
โอ้แม่งเข้าข้างกูเหลือเกิน
โอ้ไม่ต้องห่วง
เฮ้ย
จะทำยังไงกับน้องเอกกี้ดีคะ
พี่เอก ดังในฐานะฝาแฝดเอก Heartrocker อย่างเงี้ย
ใช่คนนี้เอก Heartbreaker ไม่รู้เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
โอ้ย
มีคนยิงมี
<laughs> แปลกๆนะ
คนยิงมีคนยิงมีคนยิง
ไม่
ใกล้ใกล้ใกล้
ไม่น่า Heartbreaker อันนี้น่าจะ Heartfucker อะ
พี่ตรงพี่ หน้าคอนเทนเนอร์หน้าคอนเทนเนอร์
เกินโอ้โหเขินหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยเติร์ดแดงแล้ว
จริง ทำไมพี่เข้าเกมไม่ได้วะ
สวย
ชิบหายแล้ว
ชุบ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 
ล้มยัง
มันบอกมันกำลังรัน PUBG ว่ะ
ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว ระวังนะระวังอีกตัว
ระวังอีกตัวนะเปิ
ระวังระวัง้อย่าเพิ่งลดการ์ด
ม อย่าเพิ่งหิวของอย่าเพิ่งหิวของ
ผมบอกแล้วผมได้ยินเสียง อืม ถูกต้องเลยอย่าเหมือนพี่นิวนะหิวของอะยิงตายตัว
อือ
เอา
หนึ่งแล้วแบบไป loot เลย
เอ้าก็พี่เช็คแล้วมันปลอดภัยพี่ถึงไปรู้เถอะ
เฮ้ย
อือฮึ
เดี๋ยวก็ปาระเบิดเข้าไปกองศพสลักนี้
<chuckles>
แป๊บนึงนะ
ทั้งๆที่มันไม่ปลอดภัยเนี่ยนะพี่
ปลอดภัยกี่โมง
ดูปื้มดิดูปื้มดิดูมันยืน
อ่าไม่พี่มันกดทิ้งของอยู่ไงแล้วมันต้องอันเนี้ย
แล้วเมื่อไหร่น้อง meowpegasus เราจะมาคะเนี่ย
ผมกำลังเข้าเกมครับคุณดูขอโทษทีที่ช้าไปนิดนึงโอ้ไม่นิดหรอก
เราต้องหารถเข้าวงแล้วนะครับทุกท่าน
เขาไม่ใช่ meowpegasus พี่นี่คือเหมียวยูนิคอร์น
มึงใครอ่ะ
อืมไอ้บอกโฮ่งยูนิคอร์นต่างหาก
เอามึงอีกคนมึงใครเนี่ย
เออ
เฮ้ยเข้าเกมไม่ได้ว่ะ
<chuckles>
ไอ้นี่มันมาคนเดียวเลยเหรอ
เป็น
เอาแล้ว
เพื่อนมันไปไหนหมด
เอาละสิ
ไม่รู้
ชิบหายละ
เป็นทุกคนยกเว้น meowpegasus โอชิตชิบหายละ
เอาแล้ววงมาละเอาแล้ว มา
<chuckles> ไปซดน้ำรอเลย
เข้าเกมให้กูเดี๋ยวนี้พี่ชาย
อีกตายวงแค่นั้นแหละ
ตายแล้วเหรอ
ได้ตายแน่ได้ตายแน่คุณยังอยู่นอกวงอยู่เลย
ใช่พี่
น่ะเห็นปะดูเลือดดิ ไม่
เฮ้ย
รอเล่นตาหน้าเนาะ
รถคันนี้ขับได้เปล่าวะ
รอเล่นตาหน้า
รถไหนวะพี่ยังไม่เห็นรถสักคัน
เกิดอะไรขึ้นกับ PUBG ผม
ไม่มีรถสักคัน นี่ไม่มีรถก็วิ่งเข้าแล้วกัน
ไอ้เหี้ยรถมันไปหายไปไหนหมดเนี่ย
มันมีแต่รถพังอะพี่
แม่งมีแต่รถประดับฉากไอสัตว์เอ้ย
มันไม่ไอ้นี่ให้วะ
เดี๋ยวอะ
เชื่อแล้วมันไม่เข้าใครมาให้กูอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยชิบหายละ
ปิดเกมแล้วเปิดใหม่เลย
นี่ไง
อ่าเรียบร้อย meowpegasus กูไปละ
โอ้ เกมกาก
อ๋อ
อยากเห็นอยู่ๆมีคนแบบเหมียวยูนิคอร์นโผล่มาอย่างเงี้ย
เหมียวยูนิคอร์นกำลังแบบ confirm what this is
วิ่งวิ่งอยู่โดน snipe ยิงหัวตายนี่ฮาเลยนะ
ก็เรียบร้อยอะ
โอ้ยเกมนี้มันมีการเอาปืนยิงหัวตัว
ก็เริ่มเกมใหม่
เอาว่ะ
เองไหมกูไม่ไหวแล้ว
โมพี่เจอรถแล้วว่ะแต่ไม่รู้ว่ามันจะสามารถขับได้ไหม
ชิบหายแล้วปี้ พี่ stream ดีกว่าว่ะไม่ได้เกี่ยวกับ stream หรอกแต่ ดีคอมดีกว่าเข้าไม่ได้เลยอะ
ไม่ หยุด stream แล้ว